กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้ทองมีสามดาวได้เดินทางมาหาคุณพ่อเสี่ยงเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่ สิบหก เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ คุณพ่อเสี่ยง ฝันเห็นผีนั่นมาสองตัวค่ะท่านผู้ชม มาเถียงกันบอกเลข โซเลเถียงกันบอกเลขคุณพ่อเสี่ยงค่ะท่านผู้ชม จะเป็นเลขดีเลขเด็ดตัวใดก็ไปรับชมกับคุณพ่อเสี่ยงพร้อมๆกันค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ให้ทอมีสามดาวนำไปเด้อค่ะก็ไปรับชมรับฟังกับคุณพ่อเสี่ยงพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับพ่อเสียงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อเสี่ยงสวัสดีค่ะ
ครับ พ่อเสียงฝันแม่นครับ เอฟ ซี เนาะมาติดตามไปฝาก เอฟ ซี
อืม
งวดวันที่สิบหกเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับฝันดีที่บ่ครับคุณพ่อ
อ้าวฝันเห็นแม่ยิงเนี่ย เขาย่างมา
ฝันเห็นผู้หญิง
เออ
ครับ
เขาย่างมาสิมาบอกเลขอ่า
ย่างสิมาบอกเลขเลย
เออสิมาบอกเลขเป็นจังไดคือจังซั่นสิบอกเลขที่ว่าอืม
อืมมาแต่ไสล่ะครับ
เลขหยังที่ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวมาแต่ไสผู้หญิงนี่
เขามาแต่ทางพุ่นเนี่ยทั้งทั้งที่เป็นออกพุ่นเนี่ย
มาถึงตะวันออก
อืม
เคยเห็นกันบ่ครับกับแม่หญิงนี่
บ่บ่เคยเห็นจักเที่ย
โอ้ยมาแต่ไสเลยสิมาบอก
จักมาแต่ไสเลยว่า เขามาจังไดคือ คือมาจังซี่เลยว่าไปถามเขา
อืม
มาจากไหนคือมาจังซี่เลยว่า
ครับ
เออสิมาบอกเลขแหน่ว่าซั่น
สิมาบอกเลขเลย
เออ อีหนึ่งก็เถียงโอ้ยมาสิบอกคือกันนั่นล่ะเพิ่นว่าเออมาสองคน
โอ้ย มาสองคน
อ่า
อืม
เอ้าผู้หนึงสิเอาเลขไหนให้เลยว่ารีถามเพิ่น
ครับ
เออเอาแปดสามศูนย์เนี่ยเพิ่นว่า
แปด
แปดสามสองเออเพิ่นว่าแปด
แปดสามศูนย์หรือแปดสามสอง
แปดสามสองเออแม่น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 
อืม อืม
เอออีหนึ่งเพิ่นว่าเอาอีกก็บ่แม่นว่าแม่นเพิ่นว่าเอาสามศูนย์ซะเพิ่นว่า <laughs> มีผู้หนึงนั่นว่า
เออ
โอ้เพิ่นว่านี่คือบอกจังซี่น้อเด้ว่า
แปดสามสองกับแปดสามศูนย์
แม่นเออ
แปดสามสองกับสามศูนย์
เออ
สามศูนย์
เออเออแม่นแม่นขอโทษขออภัย
อืม
อืมบ่เคยเห็นกันเลย
บ่เคยเห็น
ครับ
แปลกๆเลยว่ะ
แปลกๆเลยบ่ครับ
อืม อ้าแม่นอีหลีบ่เลยว่ะแม่นเพิ่นว่าเออ
ครับคนเฒ่าปานใดล่ะครับ
เฒ่าหวายคนเป็นคนเฒ่ามา
เป็นผู้เฒ่า
เออเป็นผู้เฒ่า
อืม
จังว่าอ้าวสิแม่นอีบ่เลยว่าบาดนี้คือสิเป็นจังซี่
สองคน ครับเอาลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งเนาะครับเนาะ
อืม แม่น
อืมมันเคยมาบอกบ่ครับ
มันก็บ่แม่นบ่เคยมาบอกจักเที่ยแต่ว่าคือคือมาหวาเลยว่ะอืม
อืมกำลังเห็นนี่ล่ะ
กำลังเห็นนี่
ฝันมื้อใดครับนี่
ฝันมานี่สองมื้อล่ะ
ฝันได้สองมื้อแล้ว
อา
ครับลองเบิ่งเนาะครับเนาะครับคุณพ่อของเราแต่ก่อนเพิ่นก็มีโชคมีลาภเคยถูกมาเนาะครับเนาะ
อืม อืม แม่น
แต่วังกับโก้มาฮ้องบอกนี่เป็นจั่งใด
อืม
มันมาฮ้องบอกอีกบ่กับโก้
บ่บ่มิดอะ
มิดแล้ว
มิดแล้ว
อืม มันก็ปู่ห้องบอกนี่ชัดเป็นเสียงคนเลยเนาะ
แม่นอยู่
อืมแต่ก็บ่เข้าตัวนี้
บ่เข้า
ครับ
บาดตัวนี้มันมาบอกตัวโตว่าดิ
ครับ
มันสิเอาจริงบ่ว่าเด้ว่า
เอาจริงบ่เขา
<laughs> เอาจริงบ่วะ อืม
มันเอาเลขมาแต่ไสบ่ได้ถามบ่
จักว่ามันเอาเลขมาใส่อีนึงมาเถียงกันเพิ่นว่าเอาสามศูนย์ซะเพิ่นว่า
อืม
เอออีนั่นบอกว่าแปดสามศูนย์สามสองว่าซั่น
อืมแปดสามสอง
อ้าว แปดสามสอง
คือว่าเนี่ย
เอาเอาลองเบิ่งเด้อบาดนี้มึง
อืม
มันสิเป็นจังไดบาดนี้
ครับ
มันแม่นบ่หรือบ่แม่นบาดนี้
ครับอืมก็สิแม่นนั่นล่ะครับ
อืม
ก็สิได้เลขดีมาเนาะจั่งมาบอกเนาะ
อืมมันจึงมาบอก
ครับ
อาจจะเป็นผีก็ได้เนาะค่ะเนาะ
สิเป็นผีเจ้าที่เจ้าทางล่ะ
แม่น อืม
ค่ะ
แนวเพิ่นมีเส้นแนวนี้
อืม
คุณพ่อของเรามักสิมีสิ่งลี้ลับมาบอกตั่ว
อืม
ค่ะ
งวดนี้กับโกมาบอกบ่ครับ
บ่บ่ได้มาบาดบ่มา
มิดเลย
มิดเลย
มาตั๋วเนาะ
มาตัวที่
กับโกมาตั๋ว
อืม
เอาเอาผีผู้หญิงเถียงกันบอกเลขอีกล่ะ
อืม
ครับ เอฟ ซี
อืม
ไผสิแม่นเนาะลองเอาไปซื้อเลขลองเบิ่ง
ไปสิแม่นลองเบิ่งมีหญิงสองคนมันมามาเถียงกันเถียงกันเด้อผู้หนึ่งบอกอย่างหนึ่งผู้หนึ่งบอกอย่างหนึ่งเลยว่าอ่ะเอาถึงสองซักเลยว่ะ
อืมครับเอาก็เป็นเลขคนละหางเนาะครับเนาะ
เออเลขคนหาง
สามตัวกับสองตัว
แม่น
ครับจังได๋อีกครับบัดนี้คุณพ่อมีหยังอีกบ่
บ่บ่มีมีเท่านั้นเขาให้
มีเท่านี้สั้นๆซ้ำนี้
สั้นๆซ้ำนี่
อ่าครับเดี๋ยวสิจดไว้ให้แคปหน้าจอเนาะครับเนาะ
อืม
ขอบคุณหลายๆครับคุณพ่อเสี่ยงขอบคุณครับสวัสดีคร
ขอบคุณค่ะ คุณพ่อเสียงขอบคุณ
ับครับผม เดี๋ยวทีมงาน
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชมเลขของคุณพ่อเสี่ยงค่ะท่านผู้ชมผีโซเหลเถียงกันบอกเลขผีต้นหนึ่งบอกแปดสามสองอีกต้นหนึ่งบอกสามศูนย์ค่ะท่านผู้ชมก็ขอให้มิโชคมิลาภกับคุณพ่อเสี่ยงเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่สิบหกเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะสำหรับคลิปนี้ท่อมีสามดาวกศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะขอให้โชคๆมันๆเฮงเฮงรวยๆค่ะก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทอมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะรับชมเบิ่งของดีกระเบาแอมระทงกันเลยค่ะ
บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบ่ดีลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่านเอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชมเอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ท่าปากสามเทือ ลูบปากสามเทือนะครับ ท่าปากสามเทือท่าคิ้วสามเทือแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่ล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นละครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ